คำเตือน คลิปต่อไปนี้มีคำพูดที่หยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไผโลกสวยบ่ต้องเบิ่ง ปิดแยกย้าย จบ
Marked a location.
หาย
มา ยืมมือพวกมันฆ่ากันเอง
ที่ ลงบ้าน
หรือเปล่า
มีนะ
มันจะฆ่ากันเองแล้วมันจะมาฆ่าเรา โอ้โห ลงบ้านก็มี ปืนผมยังไม่ได้ด้วย
เออ
ไปหนามบินไหม
ไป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 
เอาไปพี่ได้รถแล้ว
ออกดีกว่า ออกดีกว่า
กระตุกจัดอะ
ไม่น่าไหว อาวุธไม่มี
ที่บ้านก็หลง ขู่ขู่
โอ้ย นี่กระดุจังเลย ตึกทั้งตึก เจอคิดกับยูซี่เอ้ย
วิ่งวนไปอีกรอบ
ปวดหัว โอ้โหถ้ามีคนปะทะนี่
ศพ ที่ศพมี
ทิ้งของให้เลยเนี่ยจริงๆ
Marked a location.
ที่ศพมีM4นะพี่
โอเค
I got supplies.
ไม่ได้เป็นโปรนะ
ไหนจ๊ะ ตอนนี้เอาหมดอะ คุณธงได้ยัง
มาไปได้ 762
ถ้ายัง อ้าว ผมเล่น7ก็ได้ ไม่มีปัญหา
อ้าว โอเค เสียงใครมาเสียงใครมาเสียงใคร มา
Watch out!
ว้า เหี้ยนี่
Marked a location.
ตัวนี้ก็มี F4 หนึ่ง
โอเค
ผมไหม
Marked an enemy's death crate.
ใครรีบยิง flare กันจังเลยว่าจะไปดักสะพานก่อนเถอะ
อ๋อ
อ้าว
เอาแล้วตู้
อ๋ออ้าว
ไม่รู้เรื่องรู้
มาแล้ว
เออ
ราวเลย
เออ
แล้วไม่บอกแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยคนน่าคิดได้อยู่หรอกต้องบอกน่าจะคิดได้อยู่หรอก
ทำอะไรกับพิษ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขา
<laughs> ฆ่ากันแล้ว
ปาระเบิดแล้วอ่ะ
ไล่ฆ่ากันแล้ว
มีรายนัดนะพี่
Watch out!
กระดัง
ไม่มีกระสุนนะเนี่ย
ตุกกระตุกกระตุกเหมือนจะมีคนมา
มีร้อยนัดไม่มีกระสุน เอาก็เอาเว้ยได้อยู่เว้ย
รายนัด MK
ไปไหมเนี่ยแปลว่า
ไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวไป cover ให้ ไป
พี่หนึ่งเอากระสุนอันนี้ปะเนี่ยกระสุนเอเคปะเนี่ย
ไม่พี่เล่นร้อยนัดแล้ว
ผมทิ้งไว้200
อันนี้ก็100 นัด
762เอ้ยแท็กซี่
ต่อสามนะหนึ่ง
โอเค ไป เอาคอมเพนไทย M4 ไหม
เอาไง
เอาพี่เอามาเลย
โอเค
ไปดักสะพานไหนนำเลย
สะพานโน้นเลยพี่
ไป
ป่านนี้มันไปแล้วมั้ง
หลังเรา
ไม่แน่ใจ อาจจะลบติดพันกันอยู่
รถเยอะจังตอนนี้
เนี่ยพอมีรถมันเป็นได้อย่างเงี้ย ตกกระตุกกระตุก
โอ้โหว่าตก
กระตุก
ข้างบน
โอ้ยกระตุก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 มีคนยิงยิงยิงน่าจะอยู่บ้านนี่น่าจะอยู่บ้านหลังชั้น
ตกข้างหน้า เนี่ย
ใช่ใช่
ยิง ยิงแปลกๆว่ะ
อยู่บ้าน
ทางขวาทางขวาทางขวานี่ไม่ใช่
บ้านนี้
โอ้
บ้านสามชั้น
Marked a
อยู่ตรงนี้
ทางขวา
location.
กูแม่งลงได้บ้านเห็ดแล้ว ทะเลาะอะไรกันครับ ขอมั่วด้วยคน เจ็บ help
ไม่รู้
หนึ่ง
ไม่ยิงเข้าตัวผมทุกนัดเลย ไอ้เสื้อขาว เอา
โอ้ยแม่นจัดอะ
เนี่ ยระวังนะแม่น
อยู่หลังบ้านเห็ด
มันเหมือนมันจะวิ่งขึ้นรถครับพี่ ผมต้องอ้อมอ่ะอ้อมไปข้างหลังมันนะ
อ้อมได้ไหมอ้อมได้ก็อ้อม
แม่นจัด
เฮ้ยแม่งมาว่ะคุณทงแม่งมาว่ะ
อันไหนละ
มาหน้าผมเนี่ย วายล่วงพอดี
โอเค มีอีก
อ๋อโหไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่แล้ว
ลงมาลงมา เดี๋ยววิ่งไงเดี๋ยววิ่งชกเอง
ไม่ใช่แล้ว
อยู่ใกล้ๆกันหน่อยได้ไหม
แต่จริง
เฮ้ยคุณธงนี่มานี่มา
ไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
อุ้ย
I need some room.
โอ้โห
ทางขวาทางขวาทางขวา
Enemies ahead!
ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยตอนมันยิงเนี่ย
ข้างหลัง
ต่อคนเดียวเลยครับ
อีป่ายแล้ว
ไหนวะ
ตายเลยประตู เอว
ไอ้ตัวนี้ผมซ้ำพี่
เฮลเฮล
นู่นเขาบัก
อันนี้ผมซ้ำแต่
ทุกคนก่อนเดี๋ยวค้ำเดี๋ยวค้ำเดี๋ยวค้ำ
Marked a location.
โอเค
อยู่แถวทางนั้นอะ
ตู้ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
โอ้ยเปิดไม่มีเลยว่ะ
เห็นว่ามันถังน้ำมันมันกิ้งมาอยู่ ผมนึกว่าเต่า
เพิ่งมาเห็น
มันเพิ่งกิ้ง
ตอนมันกิ้งมาถึงแล้ว โอ้มันอ้อมมาไงวะเนี่ย
เออ
อยู่บ้านนี้นะ
Marked a location.
ก็เอามาอย่างกัน
แม่ง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่บ้านเหรอ
น่าจะใช่อะ ผมโผล่ไปซ้ำเพื่อนมันแล้วผมก็ล่วงเลย
เหลือตัวเดียวมั้ง
อยู่ไหนไม่รู้นะแม่นด้วยนะระวังด้วย
อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
ใช่ใช่ใช่
โอเคอ้อมขวาอยู่อ้อมขวาอยู่
เฮ้ย
อยู่ในบ้านหรือข้างนอก
สอง
พี่ตรงวิ่งชนแล้วก็เอากำแพงปีนข้าม
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ข้างบ้าน
กำแพงบ้านได้ปะ
ในห้องน้ำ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 แป๊บนึง
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก อัดเลยเจ็บหนักเจ็บหนัก
ระเบิดไฟไปกิน โดนระเบิดไฟแล้วโดนระเบิดไฟแล้วตาย
เออเรียบร้อย
แน่นจ้า คูณ6อยู่นี่จ้ะ
โอเค
คอมเพน
โอเค
เฮ้ยศพไปไหนวะศพบักฮะ
จบอยู่นี้
ศพอยู่ในห้องน้ำ
เอา ชิ
ปวดท้อง
เมื่อกี้เห็นกิ๊บไปไหนวะ เอ้ากิ๊บตรงไปไหนวะ
ไปก่อนเลย
เป็นไงพี่มีครับ มันมีขาตัวเนี้ยเอาเลยพี่
รอนะ
ผมจะระเบิดอย่างเดียว
โอเคไม่เอาแล้วละ
ไหนคุณพกอยู่ไหนพี่
3
คุณแปด
8เหรอ เฮ้ยคูณ6
ศพมันอยู่ไหน
ใช่พี่
เลยเอาคูณ 6ไป
มั่งวะเนี่ย
คุณหกได้แล้ว
ศพนี่อีกศพหนึ่ง
คุณหกผมข อ
I got supplies.
มาเอานะไม่ได้เก็บไว้ให้
ผมเก็บไปให้ทาง ผมเก็บไปแล้ว
เอ
แม็กเทพอะหาแม็กเทพปะ
เทพเอา
อ้าวโอ้โหเราก็รอฟังจะทิ้งอยู่แล้วเนี่ย เมื่อกี้มันดัน บ้านนกฮูกอะ บ้านเห็ดเนี่ย
ไป 12 วิ12 วิวงบีบไปเข้าวงแล้ว รถเราอยู่ไหนกันบ้างเนี่ย
มียาน้ำเหลือไหม
เดี๋ยวน้ำมันพวกมันไม่มีละ
ไม่มีเหมือนกันมีเข็มมันเดียว
ผมไม่อยู่ จะยาฟ้ากระป๋อง ยาส้มสาม
ขอยาส้มอันหนึ่ง
โอเค
เอาพี่เข้าไปแล้วเหรอ เข้าไปแล้วเหรอ
แอร์ดรอปร่วง
Marked a location.
หิวหิว
แปะโป๊ะแปะเลยยง
ก็ดูตัวในบ้านมีตัวหรือเปล่า
น้ำมันหมด
ว่ายกระตุกจ้า
กระตุกกระตุกกระตุกจัด
โอ้มาแล้วมาแล้ว ลูกแบบนี้
มันจะทางไหน
หักแล้ว
มา
หลบก่อนแล้ว
ทางขวาทางขวาตรงหลังกูดัง
มาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวด้วยกันนะ
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
โอเค โตมานี่โต
Enemies ahead.
แถวเนี้ย
ทำขี่รถขึ้นมา
ได้ยินเสียงนะแถวเนี้ย
มา
อ้าว แล้วว่าจะให้ล่อให้มันเข้ามาหน่อยตู้เองถอยมาหน่อยได้ไหม ยังอยู่ตรงนั้นอันตรายว่ะ
ไม่ทันอะ
อืม
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผม ถ้าผมไปไม่ทันนะเนี่ย
ดู โอ้โหหุ่นทองขวายิงมา
อุ้ย หนึ่งถอยถอย
ขวาหนึ่งขวาลงลงลงหลบ
หนึ่งถอยกัน ถอยถอยลงข้างล่างถอยลงข้างล่าง
ผมถอยไม่ทันนะวิ่งกันมาเต็มหมด เข้ามาก็จะเอ๊ะมาแล้ว
ไอ้โต้ช่วยกูบักปะ
ทำซ้ายขวาพร้อมกันไม่ได้
ที่หนึ่งผมบั
บักบักบัก
กปะที่หนึ่งผมบักปะ โอ้
ไม่
บักบักบัก
โหโอ้เน็ต
ของขวามีเอดับด้วย
ไปเล่น
หลบให้มันหามุมยิงกันเอาเองอะ สวย ทำไมชื่อคุณยังวะ
ไม่เฉย
เอา โอ้มือเป็นไรวะเนี่ย เล็งมันตรงนะแต่พอกดคลิกแม่ง ไปอีกที่หนึ่ง
ใครอะ
ข้างหลังโกดังเหมือนจะลงมาดันพี่นะ
ยา
หึ
พวกพี่ถอยออกมาแล้ว
ยามีนะ คูณหกอะ
ผมจะซ้ำไอ้ตัวที่อยู่ตรงยิงน็อกไม่ได้ฮะค้านอย่างไวเลย ไม่มีที่กัดกัดปากอีกยุงพูดมากไงวะเนี่ย บนเนิน350
Enemies ahead!
หมวก3อ่ะ
เอามัน
ดูติดว่ะ
เอาเฮ้ยติดบั๊กปะโถ
โอ้ยบั กดิน
มันรอยิงไอตัวโกดังอะไรพี่
ขวาไม่ใช่เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยนึกว่าติดบั๊กเลยไม่ยิง
เดี๋ยวนะหนึ่งเดี๋ยวนะครับนะ
โอเคโอเคใจเย็นสโมกมีไหม
เอ้า มัน
กูรอต้องนานไอ้สัตว์
ตรงนี้ได้อยู่
ยาก
มันเอาหมวกผมไปแล้วอ่ะ
ได้หา ตัวไหนตรงสโมกยิงมาใช่ไหม
ใช่ผมนึกว่ามันบั๊กไงเห็นมันนิ่งๆ
ไอ้ตัวขวามันมาจากตรงไหนวะ
โดน
ตรงสโมกตัวไอ้ตัวที่ยิงที่หนึ่งล่วงไปแล้วนะ
แล้ว
สวย
ลวงอีกแล้ว ลวงอีกแล้ว
แมลงเกาะหน้าจอดูไม่รู้เรื่อง
เอาพี่บีมาบีไปเลย เปลี่ยนที่ป่ะเปลี่ยนป่ะจะเปลี่ยนป่ะ
หืม
จะเปลี่ยนที่ป่ะ
เดี๋ยวรอ รออีกทีก่อนเลย
อืม
มันอัดกันอยู่
อืม ตัวชมพูโดนไปแล้วนัดหนึ่ง
อือหือไอ้ตัวชมพู
ชมพูซ้ายใช่ไหม
เฮ้ยวิ่งอยู่ ใช่ใช่มันกิ้งถังไปเมื่อกี้
หลังข้างหลังเห็นปะไอ้เสื้อเหลือง
อื้อหือ วืด
มันดันกันแล้วเอาไงดี
อ่า
เห็นปะชมพูวิ่งอยู่กลางลานเฮ้ย
โดนไอ้เสื้อเหลือง
มันบั๊กผมไปบั๊กเนี่ยยิงลูกจะหมด
ขวา
เออ
แล้วเนี่ย
มันจะบั๊กดินหรือไม่บั๊กอะดูไม่ออกเลยเนี่ย
เราต้องเปลี่ยนที่นะล่ะ
วิ่งเลยที่แล้ว เพื่อนรู้เหมือนกันเลยนะ
ว่าไอ้บั๊กกี้คันนี้มันเป็น ยังไงวะเนี่ย
ตีนั้นเสร็จไปแล้ว
รอเช็ควง6 ตัว 3-3แล้วเนี่ยเออ 3-3ไอ้ที่ชาร์จมันใจร้อนนะ มันวิ่งชาร์จที่โล่งไอ้
บั๊กไปหนึ่ง
Enemies ahead!
ตรงนี้คนนึง มาเสาส่งสัญญาณชุด เหลือง
Enemies ahead!
มาห้องน้ำ
พี่ต้องเปลี่ยนที่นะพี่หนึ่ง
ใจเย็น
ใจเย็นอะไรพี่ดู
ไปนี่ละ
วงนี่นาทีเดียวเอง
มาเอาหมายถึงมันนะใจเย็น
ไป
จะขับรถหรือจะวิ่ง
อันนี้ไง
ขับรถดิ
ไป
ไป โอ้ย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 กราดเที่ยวแต่ตรงป้อมกว่าห้องน้ำตอนนี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
เอ๊ะ
ขึ้นบนบ้างจะขึ้นบนบ้างจะวนขึ้นแน่
เออเออขึ้นบนนู้นก็ได้
โอ้ยตัวนี้โดนหัวไปแล้วนัดหนึ่ง ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ไปไหนละ
หลังรถหลังรถหลังห้องน้ำหลังน้ำเลย
ตรง airdrop ร่วง
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองขอเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองวางเสื้อเหลืองนั่นหนึ่ง
Enemies ahead!
ไอตัวตรงนี้หายไปไหนแล้ววะ เห็นละ มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว คุณธงรอแป๊บผมโหลดกระสุนอยู่
โอ้ เกือบ
ผมอ้อมซ้ายให้นะคุณธงเช็คขวาด้วย
อยู่ไหนพี่ธง
วงมาวงมา อยู่ด้านขวา
เฮ้ย อยู่หน้าผมนี่
นั่นน่ะ
นั่นแหละ
โอ้โหสุดยอด
เอ้ ย
ไม่ได้ยิงเขาไม่ได้ฆ่าใครเลยอ่ะ
คุณหกคุณหก
<laughs> เก็บใจตาหน้า ชอบท่าจบสวยดี
โอ้ damage เยอะเอาเลยอะ คิวน้อย
ใครอ่ะ ผม damage แต่ว่า50เองอ่ะคิวไม่มีเลย
ผม ยิงซากหมด